สวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องสวนพอดีกิน พิณ ภูมิสวรรค์บ้านนาพาทำไปเรื่อย วันนี้มาดูผลของการปลูกหญ้าแฝกนะครับ นี่หญ้าแฝกที่เราปลูกเมื่อประมาณ ปลายปลายมีนาถึง ต้นต้นเมษาสองห้าหกห้านะครับ ตอนนี้น้ำก็ขึ้นสูงมาแล้วครับ นะครับเห็นไหมครับเนี่ย นะครับนี่คือ หญ้าแฝกที่เราปลูกไว้นะครับ ก็ติดแล้วนะครับ ก็คอยดูว่ามันจะกั้นการพังทลายของหน้าดินไประดับไหนนะครับ อันนี้ครับก็ ตอนนี้หน้าดินก็ยังไม่ไม่ไม่ เสียประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้นะครับ นี่เดือบองผลเดือดำยาแฝกเดือสดัดอ้อยดำ แนะนำอ้อยดำอ้อยไม่อ้อยเวียบได้เวีย บะเดือบองผลเด้อ ก็ตอนนี้ก็บะระวังพันเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตอนนี้ยาแฝกก็ช่วย ได้นะครับ สิ่งที่ผมช่วยอีกครั้งอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับสังกะสีเก่าครับผมตัดมาประมาณสัก หนึ่งฟุตนะครับ ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับก็กั้นดิน อีกชั้นหนึ่งครับดินข้างบนเราก็ปลูก มะพร้าวครับเนี่ย ดินชั้นบนปลูกมะพร้าวครับดินชั้นล่างก็จะปลูกหญ้าแฝก นะครับมีมะพร้าวมีมะละกอมี กระเจียวดินมีกระจอนเนอะเมียนโดง เมียนเสจนจนยางบางผลเมียนสังกะสีกันตุสังกะสีจ้ะ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับแต่ถ้ามันไม่มีสังกะสีนะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไอ้ดินที่เรากั้นไว้ปลูกมะพร้าวเนี่ยมันจะไหลลงมาครับเพราะว่ามันเป็นดินใหม่นะมันก็จะไหลลงมาครับเอ้ย ดินมันก็จะ ไหลลงนะครับไหลลงตามน้ำนะครับก็จะเสียรูปได้ นะครับผมก็เลย ใช้สังกะสีมากั้นนะครับสังสังกะสีครับ มันจะช่วยให้ดินชั้นสองของเรามันไม่ไหลออกมาครับ ชั้นหนึ่งก็ ใช้หญ้าแฝกเป็นตัวกั้นนะครับชั้นสองใช้สังกะสีแล้วก็จะมีหญ้าแฝกแล้วก็มีมะพร้าวนะครับมี กระเจียวดินนะครับเป็นจอเนอร์เดอร์วางโบนเดอร์มีสังกะสีกันใดชั้นลือ ชั้นกระรอมก็เมียน หญ้าแฝกเดอร์บางโบนเดอร์ก็ ผลของการปลูกหญ้าแฝกก็ติดนะครับแล้วก็กั้นดินได้นะครับตอนนี้ก็ปลายฝนแล้วครับ ไม่น่าจะ เสียดินแล้วครับนะครับนะก็ ช่วยได้นะครับพี่น้องครับก็ปลูกหญ้าแฝกนะครับแต่ก็แนะนำให้มี สังกะสีเก่าหรือมีอะไรมากั้นเอาไว้ครับนี่ นะครับ โอเคนะครับก็ขอจบคลิปการ ปลูกหญ้าแฝกเพียงเท่านี้นะครับสามารถช่วยกั้นดินได้นะครับแต่ก็ ถ้าชั้นสองก็ควรจะมีหญ้าแฝกหรือไม่ก็มีสังกะสีมากั้นดินอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าดินของเรากลายมันเป็นสองชั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ